ข้อความก่อนนอนจากคนที่คุณคิดถึง เขามีข้อความอะไรจะบอกคุณ คิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรกับคุณ จะทำอย่างไรกับคุณ จากคนที่คุณคิดถึงเขา ใจอ่อน ใจละลายแล้ว หัวใจเขาก็คิดถึงคุณนะ เนี่ยใจละลาย เขาอยากให้คุณคิดถึงเขา รักเขา ผลประโยชน์บังตา มาแล้ว มาแล้วก็ไป ข้อความก่อนนอนจากคนที่คุณคิดถึง เขาคิดถึง แต่เขากลัว กลัวคุณไม่รักเขา ผลประโยชน์บังตา กลัวคุณมองคนอื่น เลือกคนอื่น เห็นคนอื่นดีกว่าคุณ ดีกว่าเขา แล้วเขาว่า แล้วเขาบอกว่าเขาจะไม่มองใคร เพราะหัวใจเขามีแต่คุณ มาแล้วก็ไป เขากลัวความรักไม่มั่นคง กลัว เหมือน แล้วอย่างไร ความรู้สึกเขาดูหวั่นไหว โซ่ทอง คล้องใจ เขาต้องการแต่งงานกับคุณนะ ถ้ามีลูกสร้างครอบครัวด้วยกัน ผูกพัน คุณจะไม่ไปจากเขา เพราะตอนนี้เขาดูไม่แน่ใจไม่มั่นใจในความรักว่าจะอยู่ด้วยกัน ว่าคุณจะรักเขาไหม ปิดกั้น ทุกอย่างยังเป็นไปไม่ได้ ได้ดังที่เขาคิด เขา ข้อความก่อนนอนจากคนที่คุณคิดถึงเขา ความรู้สึกเขา ข้อความที่เขาอยากพูดอยากบอกให้คุณรู้อ่ะ เหมือนเขารักคุณนะ ใจอ่อนใจละลายแล้ว หัวใจเขามีแต่คุณ แค่คิดถึงเป็นห่วง ดูเหมือนคุณจะไกลห่างกันหรือไม่ก็มีอุปสรรคขวางหนามปิดกั้น ทำให้รักนี้ไม่สมหวัง ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ เขาต้องการแต่งงาน เพราะว่าแต่งงานอยู่กับคุณมีลูกด้วยกัน แล้วก็จะมั่นคง ตอนนี้เขาดูเขาไม่มั่นใจในความรักในสถานการณ์ตอนนี้ เพราะเขากลัวคุณจะไม่สนใจเขา เห็นคนอื่นดีกว่าเขา มีผลประโยชน์บังตา เห็นทรัพย์สินเงินทองความหล่อความสวย จะปิดบังสายตาคุณจะคุณกลัวคุณไม่มองเขาไม่สนใจเขาอะ ข้อความที่เขารู้สึกเขาต้องการแต่งงานกับคุณ เพื่อหาทางออกเพื่อแก้ปัญหาถ้าได้แต่งงานกับคุณอยู่กับคุณ แล้วจะสมหวังจะไม่ไปจากกันเมื่อมีลูก แต่ทุกอย่างยังไม่ได้ดังที่คิด แต่เหมือนเขาต้องการแต่งงานแต่ก็ยังทำไม่ได้ ยังมีอุปสรรคขวางหนามอยู่ตอนนี้ ข้อความก่อนนอนจากคนที่คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ เขารักคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณ เพื่อแก้ไขอุปสรรคปัญหา